โอ้กินเยอะไปเมื่อกี้มันมันวางฉากปวดอึโอ้ยแล้วพูดจริง
ลิเกบ้าอะไรนั่งขี้หน้าโลง
พูดจริง
มึงไปใหญ่แล้ว ฮิฮิ
ฮิฮิ
ฮิฮิ มึงเป็นใคร มาทำอะไรนะ
กูชื่อดำดง กูมาตามหาแฟน
เอาปั๊บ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย
นี่หุยฮูฮาพ่อมึงเลย
ถีบไม่เกรงใจเขาบนหัวกูเลย
มึงมาเล่นลิเกกูให้มาร้องเพลงอีหาว
นึกถึงความหลังมาครั้งอดีตเราไงที่เราร้องอาเกะด้วยกัน
แล้วกูซัดหน้ามึงนะ
มึงโหดมาจากไหนเนี่ย ทำอะไรกู
มึงมานี่ทีอีวัน
มึงจะทำไมกูให้อีแฮะ มึงเป็นไงเนี่ยฮะ
มึงเป็นใครไม่สำคัญกูไม่จำเป็นต้องบอกคนอย่างมึงนะอีแมป
ทำไมมึงบอกกูไม่ได้ให้อีตาตา
ไปหอยห่างไปอีบันลมไป พองเป็นบันลมเลยนะวันน่ะ
เดี๋ยวกูจะปล่อยลมใส่หน้ามึงเหรอ เอาได้คันมา เอาใช่ไหม เอาไม้มาสิทำไมเอาไม้ เอาไม้ ไม้ ไม้ ไม้หักขา ไม้หักขา
ด่าน ลองไปทั่วทิศทั่วแดนนี่นี่
เพื่อน กูมาตั้งไกล ไหนๆกันไหนๆแล้ว
อืม
แบ่งกันคนละคนนะ
เดียว
อย่า
มีดิวกันแล้วครับผม tag team แล้ว tag team
เอโด แล้วมึงเอา